สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มีการเดินทางกลับมาจาก กรุงเทพนะฮะที่ที่เคยลงไปใน ช่อง YouTube ของผมเมื่อ สัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะ นะครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวปัญญาชามโตนะครับ นะครับ ก็ ดีใจนะครับที่ เพื่อนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งหลายนะฮะที่ ได้เข้ามาชมคลิปจากช่องผมแล้วก็ แวะมาให้การอุดหนุนมาชิม มารับประทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้กันอย่างอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับทางเจ้าของร้านก็ฝากขอบพระคุณ ลูกค้านะครับ ผู้มี อุปการะคุณทุกท่านที่มาอุดหนุน นะครับ อืมซึ่งปกติแล้วเนี่ย ในยามนี้เศรษฐกิจก็อย่างที่เรา ทราบรับกันอยู่โดยเฉพาะยิ่งมันมีสถานการณ์โควิดด้วยนะฮะ แต่ว่าลูกค้าที่เขาเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เขาฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็ มีภูมิต้านทาน ในร่างกายพอสมควรก็ในเมื่อมาเที่ยวที่นี่แล้วก็แวะมาชิมก๋วยเตี๋ยวปัญญาชามโตที่บนถนนเส้นสามสามหนึ่งลงจากมอเตอร์เวย์มาประมาณสักนะ สามสี่ กิโลประมาณเนี่ยนะครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับอยู่ทางซ้ายมือ ก็แวะทานกันวันนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกัน เรื่อยๆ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 นะครับอย่างวันนี้ที่เห็นด้านหลังนี้ก็มาอุดหนุนกัน นะครับ ครับผมก็ ไม่ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเพียงแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบ ไปท่องเที่ยวที่ไหนแล้วเราก็มักจะชอบทานก๋วยเตี๋ยว เห็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าไหนท่าทางน่าทานน่าอร่อย นะครับเราก็จะแวะทานแล้วเราก็ เมื่อเมื่อรู้ว่าดีรู้ว่าอร่อยนี่เราก็จะบอกต่อ เพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้มาจากต่างท้องถิ่นเนี่ยนะครับ เขาจะมีความรู้สึกว่า มันจะไปหาข้อมูลเหล่านี้จากที่ไหนนะครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยข้าวแกงอร่อยอะไรทำนองนี้นะครับ เราก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้จัดรายการเที่ยวชวนชิมอะไรประเภทนี้หรอกครับเพียงแต่ว่า จัดรายการท่องเที่ยวอะครับคราวนี้มันมันมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องอาหารกันบ้างพอสมควรในกรณีที่เราไปรับประทานตามสถานที่ต่างๆบางร้านบางเจ้าบางท้องที่ก็อร่อยนะครับมีรสชาติดี เราก็มาบอกต่อ บอกเพื่อนๆนะครับ ท่านที่เป็นนักท่องเที่ยวผ่านมานะจุดนั้นๆก็จะได้ถือโอกาสแวะทานไม่ต้องไปสุ่มหา นะครับไม่ต้องไปสุ่มหาไปเที่ยวสำรวจ นะครับว่าร้าน ไอ้อร่อยมันร้านอร่อยมันจะอยู่ตรงจุดไหนอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็บอกไป ก็มีที่นี่ที่สัตหีบ อันนี้ก่อนเข้าตัวสัตหีบ ลงจากมอเตอร์เวย์ที่จะมุ่งหน้าเข้าอู่ตะเภาแล้วก็สัตหีบเนี่ยนะฮะมันก็จะผ่านบนถนนเส้นสามสามหนึ่งตรงนี้มาประมาณสักสามสี่กิโลก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ นะครับส่วนส่วนร้านอื่น นะครับส่วนร้านอื่นที่ผมทานไปประจำก็เป็นอีกร้านหนึ่งก็อยู่ เป็นก๋วยเตี๋ยวปลา นะก๋วยเตี๋ยวปลาก๋วยเตี๋ยวทะเล ก็อยู่ที่ ภายในบริเวณห้องเย็นนะครับเข้าไปนี่เข้าไปวิ่งให้ผ่าน วิ่งให้ผ่านวัดหลวงพ่ออีนะครับที่ บริเวณถนนเลียบชายทะเลนะวิ่งผ่านวัดหลวงพ่ออีไปนะครับแล้วก็เลยหลวงพ่ออีเลยไปรษณีย์ไปนิดนึงก็จะมีกิจการห้องเย็นอยู่ นะมีกิจการห้องเย็นก็แวะเข้าไปข้างในนู้นแล้วตรงกิจการห้องเย็นเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวทะเลอยู่ นะก๋วยเตี๋ยวทะเลที่เป็น อะไรล่ะ ทั้งเย็นตาโฟทั้งอะไรต่ออะไรก็มีอยู่เจ้าเดียวเขาจะขายข้าวมันไก่ด้วย นะครับก็ไปอุดหนุนเขานะครับผมก็แวะ มาอยู่ผมอยู่สัตหีบเนี่ยผมก็ทานสองร้านนี่แหละเป็นหลัก นะครับก๋วยเตี๋ยวเพราะผมเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยว นะครับทานก๋วยเตี๋ยวร้านไหนอร่อยแล้วก็บอกอร่อยที่นู่นก็เครื่องเยอะนะครับเครื่องประกอบ เครื่องประกอบเยอะนะครับอ่าโดยเฉพาะยิ่งเย็นตาโฟเขาอร่อย นะครับข้าวมันไก่เขาก็อร่อย ข้าวมันไก่ของเขานี่ก็จะ เป็นอ่าหอมกะทิ นะครับผมผมเข้าใจว่าคงเขาคงไม่ได้ใช้มันจากไก่นะเขาก็ใช้มันจากกะทิจะหอมมากด้วย นะครับดังนั้นก็ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวนี่แวะไปไปไปชิมไปทานไปอุดหนุนกันนะครับ เดี๋ยวเผื่อ มีโอกาสที่ผมไปท่องเที่ยวในละแวกใกล้เคียงนี้เผื่อไปเจอร้านไหนที่อร่อยผมก็จะมาบอกเพื่อน นะครับบอกเพื่อนในในในช่องรายการเที่ยวกับแจ็คแชนแนลนี้อีกนะครับ ก็ สำหรับในพื้นที่สัตหีบนี่เนี่ยครับก็เป็น ทะเลที่สะอาดนะครับ ทะเลที่สะอาดแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงนักท่องเที่ยวมักจะหาโอกาสไปเที่ยวกันเยอะ นะครับ ทะเลสัตหีบนี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆนะครับที่นักท่องเที่ยวมักจะ search นะฮะมักจะ search หาใน Google นะครับ ลูกชายของผมเองก็ ทำกิจการรถตู้นะครับก็มักจะเจอปัญหาเรื่อง เอ่อแขกเมื่อมาถึงที่นี่แล้วไม่มีที่พักก็เลยมาทำเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักรับรองรองรับด้วยนะครับรองรับนักท่องเที่ยว ที่จะมาเที่ยวสัตหีบยังไงเดี๋ยวผมก็จะฝากข้อมูล ที่สำคัญสำคัญไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวสัตหีบแล้วก็สำหรับผู้ที่มีมีได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็มาเที่ยวแล้วก็มา พักผ่อนนะครับในยามนี้นะฮะ ช่วยกันสนับสนุนกิจการท่องเที่ยวนะครับ ให้ พ่อแม่พี่น้องที่ประกอบสัมมาอาชีพนั้นได้มีได้มีอาชีพมีรายได้กันนะครับ ส่วนตัวท่านทั้งหลายนะก็มีกำลังที่จะมาเที่ยวแล้วก็กลับไปก็ กลับไปก็ขอให้มีความสุขนะครับขอให้มีความเจริญก้าวหน้ามีโชคมีลาภมีชัยจะได้มีเงินกลับมาเที่ยวที่สัตหีบกันอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด รูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน นะครับ จากช่องรายการเที่ยวกับแจ็คเมื่อมีตอนใหม่ๆออกสู่ในออกสู่ในรายการช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ